สวัสดีครับวันนี้มีรถบ้านเข้าใหม่นะครับ เป็น บี เอ็ม X1 นะครับผม เครื่องยนต์ ดีเซล สองจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับเกียร์ออโต้ รถจดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถสวยนะครับสีตัวรถสีสวยเงางามทั้งคันนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะ นี่นะครับ ใครหารถใช้งานอยู่แนะนำคันนี้เลยนะครับ บี เอ็ม X วัน นะครับราคาไม่แพงนะครับ รถปี สองพันสิบเก้า นะครับจดทะเบียน สองพันสิบเก้า นะ ขายให้ราคาเร้าใจเลยครับถูกๆเลยนะครับ ใครหารถใช้งานอยู่แนะนำคันนี้นะครับ รถมี ตำหนินิดหน่อยนะครับมี ชนด้านหน้ามันนิดหน่อยนะครับราคาเลยไม่แพงนะ รับได้เข้ามาดูได้เข้ามาดูเข้ามาลองขับได้เลยนะครับใครรับราคานี้ได้นะครับ ขายให้ราคาถูกมากๆแล้วนะครับคันนี้ รถใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะ เดี๋ยวผมพาไปชมภายในครับ แผงประตูสวยๆเลยนะครับระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะ ภายในเบาะหนังเบาะสวยทุกตัวไม่ขาดนะครับภายในสวยมากนะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับเกียร์ paddle shift นะครับเลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกว่ากิโลนะ นี่นะครับ ฟังก์ชันเยอะมากเลยนะครับ ตัวนี้ฝ้าหลังคาดำนะครับผม นี่นะครับ ภายในสวยมากนะครับรถสภาพป้ายแดงเลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมห้องเครื่องครับ รถสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับเครื่องเดินนิ่งเดินเรียบนะครับเสียงเครื่องพอๆเลยนะ อ่านี่นะครับ ฝากระโปรงนะครับ ขับทางไกลสบายนะครับไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ ช่วงล่างดีมากเลยนะครับเลี้ยวซ้ายขวาไม่ดังนะครับ เกียร์ออโต้เปลี่ยนนิ่มเปลี่ยนครบทุกเกียร์ไม่กระตกนะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการโอนทุกคันนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดท่านใดไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะครับสามารถ วิดีโอคอลเปิดกล้องดูรถสดๆได้นะมีบริการจัดส่งรถถึงหน้าบ้านลูกค้าเก็บเงินปลายทางสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ